โอเคนะครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนท่านกันด้วย นะครับผมวันนี้เราอยู่กับ map Blue Lock กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะผม จะมาสรุปอัปเดตนะผมไซ มันบอกสี่โมงเอสี่ทุ่มครึ่งนะผมรอจริงๆอ่ะห้าทุ่มกว่านะครับผมกว่าไม่จะมาเมื่อวานผมรอแต่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะผมว่าเอ่อเกิดปัญหาเรื่องอัดแล้วนะ แต่แบบก็คือเกิดปัญหาอะไรคือ ว่าไงมันกดอัดคลิปไม่ได้นะผมคือกดอัดคลิปไม่ได้ นะผมก็เลยเอ่อมาใหม่นะผมไม่รู้เป็นอะไรไม่รู้ผมอัดคลิปไม่ได้นะก็เลยต้องรอพรุ่งนี้แล้วก็มาเอ่ออัดคลิปวิดีโอใหม่นะผม โอเคเดี๋ยวมาลองกันนะว่าตัวเอ่อจะมาสรุปอัปเดตกันว่าจะมีอะไรบ้างนะผม อ่าอย่างแรกก่อนนะผมเป็นโค้ดนะครับผม นี่นะครับผมโค้ดตัวนี้นะผมก็ใส่ไปเลยนะผม ก็จะได้เอ่อ spin นะผมเจ็ดอันนะผมแล้วก็จะได้เอ่อที่สุ่มโฟเจ็ดอันแล้วก็เงินคูณสองเอ่อหกสิบนาทีนะผมก็จะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับผม คือคือผมจะสรุปแบบละเอียดนะ คืออันแรกนะผม เอ่อหน้าปกเนี่ยเปลี่ยนใหม่เป็นแบบนี้นะครับผมก็มันก็เห็นทุกอันอยู่แล้วแหละก็จะ <laughs> เออจะบอกไปก่อนนะแล้วก็เวลาเข้าเกมผมจะเป็นเห็นแบบรูปซาเอะแบบนี้นะผม โอเค ส่วนอัปเดตนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมก็แบบ เอ่อ rework ซาเอะนะมันเป็น world class อะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนอันหน้าปกแล้วก็เปลี่ยนเอ่อที่เข้ามาก็จะเห็นซาเอะนะผมแล้วก็ใส่แล้วก็มีโค้ดใหม่นะผมประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราไปลองซาเอะกันเลยนะครับ โอเคนะผมมาลองซาเอะกันละท่าท่าแต่ละท่าผม ท่าแรกนะผมเป็นท่าเอ่ออันนี้อันนี้ ไม่พบผู้เล่นที่ผ่านอ่าอันนี้ก็คือนะผม อันนี้คืออ่าดูนะคือเอ่อถ้าเราถือบอลนะอันนี้คือเตะออกไปนะใช่ไหมอันนี้คือเตะออกไปนะผมเฮ้ยมึงเตะออกไปสิเอออันนี้เตะออกไปนะผมจะมีเอ่อท่าเพิ่มเอ่อเสริมมาสองท่านะผมแต่ถ้าจับบอลนะผมจะได้เอ่อท่าเสริมมาสองท่าท่าแรกนะผมเป็นการท่าเลี้ยงเหมือนเดิมนะผมแต่เพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเอ่อเดาะบอลเหมือนไอตอนกลายร่างนะผมในเอ่อตอนที่มันยังไม่ rework นะผมอันนี้ถือว่าไอโหดนะโหดอยู่เลยนะครับคือคือโหดอะท่าสองนะผมท่าสองเนี่ยเป็นท่าส่งให้เพื่อนนะผมเนี่ย อันนี้คือท่าส่งให้เพื่อนนะ ไม่พบผู้เล่นที่ผ่านอันนี้คือท่าส่งให้เพื่อนครับ แต่ถ้าเราไม่จับบอลนะครับผมเฮ้ยมันค้างดูค้างอ่าถ้าเราไม่จับบอลนะแล้วกดท่าหนึ่งนะผมเราเป็นการแย่งบอลคล้ายๆคุนิกางามินะครับ คล้ายๆคุนิกางามิแต่คุนิกางามิเนี่ยจะไกลกว่านะผม ประมาณนั้นท่าสองครับไอ้ท่าสามครับเป็นการยิงครับผมเป็นการยิงแต่ระยะมันแบบ มันมันมันเบามากเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะครับระยะคือแบบมันเบามันเบาจริงๆนะผมสำหรับไอ้อะไรวะการยิงผมไม่รู้ว่าผมว่าคล้ายๆดอลเลอร์โซ่ครับเอ่อยิงได้ส่งได้นะผมประมาณนั้นนะครับเอาไปดูท่าสองกันนะท่าสองเป็นการท่าเลี้ยงเลี้ยงมันแบบเดิมครับส่วนท่านี้นะมีมีตั้งแต่เอ่ออะไรวะ คือตอนที่ยังไม่ rework ครับแต่มันจะมีเฉพาะตอนที่เอ่อตอนกลายร่างนั้นอันนี้ถือว่าแจ่มนะท่านี้ถือว่าโกงนะเพราะว่าตอนแรกมันจะมีแค่ตอนไอ้กลายร่างนั้นนะผมโอเคท่าสองครับ ไอ้ท่าท่าหนึ่งก็เป็นคือส่งเหมือนเดิมครับท่าส่งเหมือนเดิม ก็เอ่อ โอเคเดี๋ยวไปดูท่าสามใหม่นะว่าระยะมันจะขนาดไหนนะครับ ผมยิงจากตรงกลางเลยนะครับ ก็คือถ้าอาผมบอกก่อนอาอย่างหนึ่งคือไม่สามารถยิงยิงได้ไม่ต้องมีผู้เล่นอยู่หน้าเออศัตรูอยู่หน้าก่อนนะ นะแล้วก็ยิง เฮ้ย เฮ้ยมันดูแรงขึ้นว่ะ คือตอนผมลองลองประมาณห้าทุ่มเว้ยลองห้าทุ่มคือมันเบากว่านี้นะเว้ย คือมันเบากว่านี้อ่ะคือตอนผมยิงจากตรงกลางเนี่ยระยะมันที่ผมยิงไปมันเท่านี้เองนะเว้ย ไม่ไม่ถึงขนาดเนี้ย แล้วมันรู้สึกว่าจะปรับใหม่นะผมน่าจะเป็นการแก้บั๊กอะไรด้วยนะครับผมเพราะผมยิงเนี่ยตอนตอนอัปเดตแบบเพิ่งอัปเดตเลยนะผมก็คือเมื่อวานทำเวลาห้าทุ่มนะผมก็คือผมเนี่ยยิงไปมันมันไม่แรงขนาดนี้นะเว้ยอ่ะถ้าไปนะผมเป็นการเอ่อตาตาตาเอ่อเปิดเปิดนี้นะผมท่านี้นะผมจะไม่เหนื่อยนะผมอันนี้คือท่าแล้วก็เออมันจะไม่เหนื่อยนะผมเวลาวิ่งแล้วก็วิ่งไวขึ้นนะผมแล้วก็จะเห็นศัตรูทั้งหมดนะว่าใช้ตัวละครอะไรนะผมฮึบ ไม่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 แรงครับการยิงเท่าเดิมครับผมแต่จะเพิ่มการไม่เหนื่อยแล้วก็สามารถดูตัวละครได้นะผมว่าเออเขาเล่นตัวอะไรก็วิ่งเร็วขึ้นนะผมโอเคมาดูอันติกันบ้างนะผมว่าจะเป็นยังไงครับ
ついてこれるバカだけに次の景色を見せてやる。
คืออันติเหมือนเดิมนะผมเพราะอันติมันสวยอยู่แล้วนะครับ โอเคอันนี้แบบเดิมเลยนะแบบเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะเอ้ย ไอ้เหี้ยแล้วก็ <laughs> ไม่มันดูแบบนี้วะ อ่ามาดูท่าไม่ตายครับ ก็เราเห็นกันแล้วในตัวอย่างนะผม อ่ะมีการลอดขาด้วยผมรู้สึกว่าจะปรับให้ยิงแรงขึ้นด้วยนะผมดูแล้วอ่ะตอนที่ผมดูตั้งแต่ไอ้ลองอัปเดตนี้นะผมสำหรับผมนะไม่รู้มันยิงแรงขึ้นไหมแต่ดูดิมันรู้สึกว่าแรงขึ้นน่าจะแรงขึ้นนะผมสำหรับท่านี้ให้ปรับให้มันยิงแรงขึ้น ผมว่านะผมตอนนี้คือไซมันยิงแรงสุดในเกมแล้วผมว่ายิงแรงกว่าท่าไม้ตายคุณนี่เงมีนะถ้านับแค่ท่าไม้ตายนะครับผม อ่ะ เป็นตัวละครที่เฮ้ยผมผมรู้สึกว่าผมผิดหวังว่ะ ว่ามัน คือมันแบบอันนี้ไง เนี่ย มันดูแบบแปลกๆว่ะทุกคนนะอ่ะ แปลกแปลกมันแปลกจริงเว้ย ดูดิท่ามันแบบอ่ามันมันโหดขึ้นไหมถามเลยก็คือโหดขึ้นครับ แต่มันมันดูแปลกๆเหมือนเดิมอ่ะทุกคนเข้าใจป่ะว่ามันแบบ ท่านะมันเพิ่มมา world class จริงนะผมแบบนี้อ่ะนะวิ่งเร็วขึ้น แต่ท่ามันยังดูแบบกังๆอยู่นะผมอย่างท่าสามเนี่ย มันยิงเบาเบา เวลานี้เป็นท่ายิงนะมันบอกอย่างชัดเจนเลยนะผมว่ามันเป็นท่ายิงนะผมอ่ะดูอีกรอบนึงนะ มันจะเล็งสูงนะแต่น่าจะปรับใหม่นะตอนกลางคืนคือยิงเบากว่านี้นะจะไม่ผิด ฮึบ เอ่อถ้ายิงจากตรงกลางไงก็ไม่ได้ แต่ยิงจากระยะนี่คือน่าจะเข้าอยู่นะให้มันโกบอทนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อ ทั้งหมดที่มีมานะครับผมในตอนนี้นะ ที่มันเอ่ออัปเดตมานะผม รับก่อน ก็อัปเดตหน้าก็จะเป็นอิซางินะครับผมเดี๋ยวทำคลิปแยกอีกทีแล้วกันนะผมว่าอิซางิเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะผมสรุปอัปเอว่าอัปเดตหน้าจะมีอะไรไหมไม่รู้ว่าจะได้ทำไหมนะผมสำหรับเอ เออัปเดตนั้นนะผมว่า มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้ทำไหมนะครับผม ก็ประมาณนี้ผมอัปเดตทั้งหมดเออัปเดตที่มีมาทั้งหมดเอ้ยมันมีอะไรเข้ามาใหม่ไหม ก็มีพวกนี้แหละครับที่เข้ามาใหม่อะไรประมาณนั้นด้วย ก็เป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
But my gravity center. Touch my neck and I'll touch yours. You and those.